ลุงครับตตอนนี้ลุงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบแปด
โอ้โหยังหลงยังแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับต้นไม้ใช่ไหมลุงไม่เครียดไม่อะไรเลยแข็งแรง
ไม่เครียดไม่เดือดร้อน
อืม
พออยู่พอกิน
พอเพียง
ครับ
จะกินอะไรก็ถ่อเรือเข้ามาในสวน
ปลูก
เออ
พริกมะเขือข่าตะไคร้มีหมด
อ่าเนี่ยตอนนี้ท่านผู้ชมนะลุงชำนาญกำลังสอย มะนาวอยู่นะครับมะนาวนะครับก็ปลูกแซมอยู่นะครับมีมะนาวมีเตยมีส้มนะครับ
จับนี้เดี๋ยวมันจะลงน้ำจมหาย
ก็มีหลายๆอย่างลุงชำนาญบอกแซม แซมจากพืชหลักได้เลยนะครับจะกิน
ได้ไหมนี่ดูเด้เนี่ย
จะกินอะไรก็แซมปลูกไปใช่ไหมลุง
ได้อยากอยากมีเรารดน้ำมันไม่ลำบากเราอยากได้อะไรได้พันธุ์อะไรมาก็ปลูกไป
อืม ครับ ครับ จะจะกินก็ถ่อเรือเข้ามาเก็บ
ใช่
อืมนะครับก็
มันนอกจากไม่ใช่อยากกินอย่างเดียวเข้ามาทำงานน่ะ
ก็ ก็หลากหลายนะครับ
เเข้ามาทำงานเจออะไรก็มันสุกก็ได้กินสับปะรด
อืม ครับ วัด
สับปะรดก็มีน้อยหน่าก็มี
อ่าครับท่านผู้ชมถ้าสนใจนะครับ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับที่สวนลุงชำนาญของเก้าใช่ไหมลุง
ของเก้าอำเภอหนองเสือ
ครับหนองเสือ
ตามหมายเลขโทรศัพท์ว่าติดต่อมาได้
เอาลุงบอกหมายเลขจำได้ไหมบอกผู้ชมไปหน่อย
ได้ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
ห้าสามหกศูนย์
ห้าสามหกศูนย์
ครับ
นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเข้ามาชมหรือจะมาซื้อกล้วยลุงมาขอความรู้จากลุงได้เลยใช่ไหมลุง
หมายเลข ได้ครับ
ครับ
ทุกเวลานี่อีกลูกเด็ดนี่เด็ดที่ลูกนี่
ทุกเวลานะครับ ติด
เดี๋ยวอีกหน่อยมันสุกมันจะหล่นน้ำ
ติดต่อลุงมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ
มีมีเคย
ต้องขอบคุณลุงชำนาญด้วยนะครับที่ให้เข้ามาชมที่แปลงมาเยี่ยมชมกล้วยแล้วก็
ครับ สวัสดีครับ เคยมีนิสิตนักศึกษาของราชมงคลมาดู
ครับครับ
แล้วมาถ่ายทำ
ครับครับ ครับก็วันนี้ก็ต้องฝากไว้เรื่องราวดีๆนะครับอ่าผมอำนวย สังวาลย์เล็กนะครับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่นะในเรื่องราวต่างๆในภาคเกษตรนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณลุงชำนาญและก็ตากล้องน้องป้อมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ